ตอนนี้เล็กอยู่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับโอ้ยบ่อยากบอกเลยพี่น้องครับแต่น่าเสียดายน่าเสียดายครับมาและเจอแจ็คพอตครับ มาและเจอแจ็คพอตครับพี่น้องครับ นี่แล้วจักสิว่าจังไดพี่น้องครับ ตกใจเลยวังหันครับพ่อตานวัดถ่ายคลิปลงไปในคลิปเดียวเนาะบัดนี้มาเบิ่งคลิปเต็มๆกันพี่น้องครับตกใจติ อ่าบ่น่าเชื่อว่าน้ำดูนน้ำศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดมหาสารคามที่ไม่เคยเหือดแห้ง ต้องใส่คำว่าที่ไม่เคยเหือดแห้งนะครับเบิ่งเลยครับบ่มีน้ำในบ่อเลย นะครับปกติสมัยเล็กเป็นเด็กน้อยจนว่ามาฮอดเป็นหนุ่มเป็นบ่าวเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ถือว่าบ่ได้มาอยู่นี่โดนแล้วนะนะครับพี่น้องแต่ก่อนนี่ก็คือน้ำเต็มตลอดเด้ครับเพราะว่าบ่ว่าสิเป็นหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าแล้งน้ำก็จะเต็มอยู่ตลอดครับพี่น้องขนาดหน้าฝนได้นี่ครับน้ำแห้งบักคักเลยพี่น้องครับ เป็นหยังคือว่าจังซั่นครับปกติแล้วน้ำดูนลำพันคือบ่แม่นดูนลำพัน น้ำนาดูนก็คือน้ำนาดูนบ่ผิดครับขออภัยด้วยน้ำนาดูนอยู่อำเภอนาดูนเนาะน้ำบริเวณนี้ครับพี่น้องแต่ก่อนนี่คือเป็นอ่า น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเชื่อว่าผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยผู้ใดโดนของผู้ใดอ่า โดนสิ่งบ่เห็นครับพ่อมาอั่นกินมาดื่มมาใส่รูปอ่าเขาเรียกว่ามาอาบได้กินจังซี่นะครับล้างหน้าสระผมอิหยังก็ว่าไปตามความเชื่อเขานั่นนะครับว่าถ้าได้น้ำจากบ่อนี้ไปแล้วนี่ จะหาย จากการเจ็บป่วยและน้ำตรงนี้มันบ่เคยแห้งจักเทื่อพี่น้องครับ ก็บ่รู้นะเล็กอาจจะสงสัยว่าเพิ่นอาจจะเอาปูนมาโอบมาฉาบแล้วก็เลยเฮ็ดให้บ่อน้ำนี้บ่มีน้ำก็เป็นไปได้ครับเพราะปกติแล้วนะครับสมัยเล็กเป็นเด็กน้อย ก็คือ สิเป็นอันคันดินเนาะจะเป็นคันดินกับเป็นหินนะครับพี่น้องอ้อมไว้ แล้วก็สิน้ำก็จะมีขึ้นออกจากตาน้ำอยู่เรื่อยๆครับก็คือน้ำบ่เคยแห้งครับแต่นี่เพิ่นมาฉาบปูนอ้อมน้ำก็ออกอาจสิออกมาบ่ได้ก็เป็นไปได้ครับอันนี้ครับพี่น้องครับแต่เสียดายอยู่เด้ แล้วบ่อน้ำนี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่ใช้ในพระบรมราชาภิเษกของกษัตริย์ของประเทศไทยเฮานะครับบ่ว่าจะเป็นรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบันนำนะครับถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองมหาสารคามมาแต่ว่ามื้อนี้โอ้ยพี่น้องแต่เสียดายแฮงครับบอกได้เลยว่าเสียดายแฮงแฮง น้ำบ่มีแหมพี่น้องเบิ่งแหน่ครับแห้ง แห้งอีหลีเด้บ่แม่นเว้าโพดเด้ครับพี่น้องครับ เบิ่งแหน่ อุตส่าห์ว่ามาสิได้อั่น อ่าเอิ้นว่าได้ได้น้ำในบ้านเฮาคือมาขอขอน้ำขออัน อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นพอมาเห็นเป็นแบบนี้ครับก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาเบิ่งแยงได้เด้อว่าเกิดจากหยังปกติ สมัยก่อนนะ อ้างถึงสมัยก่อนนำที่เป็นบ่อดินปกติที่เป็นบ่อหินบ่อดินนะครับ น้ำมีอยู่ตลอดพี่น้องเต็มอยู่ตลอดเลยบ่ได้แห้งแบบนี้ครับ แต่พอเพิ่นเฮ็ดปูนใหม่หรือเปล่ามันก็เลยเฮ็ดให้ตาน้ำบ่ออกครับพี่น้องครับ แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็คืออ่าบ่อน้ำนี่นะครับ อันนี้เพิ่นปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่เฮ็ดใหม่ซื่อๆเด้ครับ แต่ถ้าก่อนๆก็คือบ่อน้ำนี่จะอยู่สูงกว่าพื้นดินพื้นไร่พื้นนานะครับนะครับ จะอยู่สูงกว่าพื้นดินพื้นไร่พื้นนาแล้วน้ำก็สิเต็มอยู่ตลอดไหมครับ พี่น้องขนาดว่าก้นบ่อมันอยู่สูงจากไร่จากนาเด้ครับ แต่นี่คือเป็นอย่างครับน้ำแห้งเลยพี่น้องครับ แห้งแบบ คือไม่น่าเชื่อว่าหน้าหน้าฝนจะไม่มีน้ำในบ่อนะครับ นะครับ แห้งเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยเสียดายครับเสียดายอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับ อยากให้หน่วยงานของรัฐของจังหวัดมหาสารคามมาลงพื้นที่ดูด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นบ่น่าเชื่อได้ว่าสิเกิดแบบนี้พี่น้องครับ